ดีค่ะ กลับมาพบกับครูออนอีกแล้วนะคะ ในคาบนี้ครูออนก็จะสอนในเรื่องของตำแหน่งและวิธีการเขียนสระไอไม้ม้วนนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนสระไอไม้มลายกันไปแล้วนะคะ ในคาบนี้เราจะเรียนเรื่องสระไอเหมือนกันแต่เป็นสระไอไม้ม้วนค่ะ พร้อมแล้วเรามาฟังกันเลย นิทานเรื่องต้นไม้ใหญ่กับพุ่มหนาม เช้าวันหนึ่ง มีนกน้อยบินมาเกาะบนต้นไม้ใหญ่ และมองลงไปข้างล่าง เห็นโคนไม้ใหญ่ต้นนั้น มีพุ่มหนามขึ้นอยู่ล้อมรอบเต็มไปหมด มันจึงถามพวกต้นหนามเล็กๆเหล่านั้นว่า ทำไมพวกท่านถึงมาขึ้นอยู่โคนต้นไม้ใหญ่มากมายเช่นนี้ ต้นหนามเหล่านั้นก็ให้เหตุผลว่า เพราะพวกเราจำเป็นต้องอาศัยร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ในฤดูร้อนนี้นะสิ ถ้าหากเราไปขึ้นอยู่กลางแจ้งในฤดูร้อนแล้ว แสงแดดจัดๆก็จะเผาพวกเราเฉาตายหมด แล้วนกก็ถามต้นไม้ใหญ่นั้นว่า ท่านไม่รู้สึกรำคาญบ้างเลยเชียวหรือ ที่ปล่อยให้พวกต้นหนามเหล่านั้นล้อมรอบโคนต้นท่านเช่นนี้ ต้นไม้ใหญ่กลับตอบว่า ไม่หรอก พวกไม้หนามเหล่านี้กลับมีประโยชน์ต่อข้าเสียอีก เพราะข้าได้อาศัยพวกเขาเป็นเครื่องป้องกันมิให้สัตว์ต่างๆมากัดรากกัดโคนของข้า จากนิทานนี้นะคะ ต้นไม้ใหญ่กับพุ่มหนามเขาช่วยเหลือกันอย่างไร คำตอบก็คือ ต้นไม้ใหญ่เนี่ยจะให้ร่มเงาแก่พุ่มหนาม ส่วนพุ่มหนามก็จะคอยป้องกันลำต้นให้แก่ต้นไม้ใหญ่นั่นเอง ทีนี้ ประโยชน์ของต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันมีประโยชน์ต่อคนแล้วก็สัตว์อย่างไร ก็คือต้นไม้ใหญ่เนี่ยเขาจะให้ร่มเงา แล้วก็ให้อากาศบริสุทธิ์แก่คนและสัตว์ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิด เช่นนกหรือว่ากระรอกนั่นเองค่ะ แสดงว่าต้นไม้ใหญ่กับพุ่มหนามเนี่ยก็จะพึ่งพาอาศัยกันนั่นเอง ทีนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงความรู้เรื่องสระไอไม้ม้วน เขาบอกว่าสระไอไม้ม้วนเนี่ยเป็นสระเสียงสั้น เป็นสระเสียงสั้นนะสระไอเพราะออกเสียงไอ เป็นสระเสียงสั้น จะออกเสียงอะ และเหมือนมียอยักษ์สะกดเหมือนสระไอไม้มลายนั่นแหละ ออกเสียงไอเหมือนกัน แต่มันเขียนต่างกัน เป็นสระไอไม้ม้วน กับสระไอไม้มลายเห็นไหมออกเสียงไอเหมือนกันแต่เขียนต่างกัน ออกเสียงอะและเหมือนมียอยักษ์สะกด ก็คือออกเสียงไอนั่นแหละ ต่อมาสระไอเนี่ยเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น ตำแหน่งของเขาจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เช่นคำว่าใจ สระไอไม้ม้วนแล้วก็จอจานเห็นไหมอ่านว่าจอไอใจต่อมา คำว่าใครมีสระไอไม้ม้วนคอควายรอเรือเห็นไหมอ่านว่าคอรอไอใคร ต่อมาเราจะมาดูวิธีการเขียนสระไอไม้ม้วนกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนดูรูปนะดูรูปภาพแล้วก็ดูเครื่องหมายประกอบไปด้วยนะ เขาบอกว่าให้เราเริ่มต้นจากการเขียนหัวเขาก่อน เขียนหัวดูเลขหนึ่งเห็นไหมเลข1 2 3ไล่ไปเขียนหัวก่อนแล้วลากเส้นตรง ต่อขึ้นไป จนเลยเส้นบรรทัดบน เขาให้เขียน หัวแล้วลากขึ้นไปข้างบนเลยเส้นบรรทัดบน ประมาณครึ่งบรรทัด จากนั้น ม้วนปลายเข้าหาตัวตามลูกศรเห็นไหม ดูจากเลขหนึ่งเห็นไหมเขียนหัวก่อน เสร็จแล้วลากขึ้นไปข้างบน ประมาณครึ่งบรรทัด เลยเส้นบรรทัดไปเลยเส้นบรรทัดบนไปอ่ะมันต้องลากขึ้นไปข้างบนก่อน เขียนประมาณบรรทัดครึ่งอ่ะสระไอไม้ม้วนอ่ะ เขียนคล้ายๆสระไอไม้มลายที่เราเขียนไปนั่นแหละ ประมาณเดียวกันตัวเท่านั้นแหละ แต่ทีนี้ว่าสระไอไม้มลายมันเป็นหยักใช่ไหมทีนี้สระไอไม้ม้วนเขาให้เขียนหัวแล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนแล้วก็ ม้วนปลายสระไอไม้ม้วนมันต้องม้วนไงม้วนปลายเข้าหาตัว ตามลูกศรเห็นไหม ดูตามลูกศรนะจากเลข1ไปเลข2เลข3เลข4แล้วก็เลข5ตามตัวอย่างนี้ เห็นไหมคะ เราจะเขียนคล้ายๆสระไอไม้มลายนั่นแหละ แต่ต่างกันตรงที่ปลายเห็นไหมปลายมันอะ ตรงไม้มลายมันจะเป็น ปลายหยักๆแต่สระไอไม้ม้วนก็จะปลายมันจะม้วน เห็นไหม แต่ก็ออกเสียงไอเหมือนกันเป็นสระไอเหมือนกันเรียกสระไอเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง ต่อมาเมื่อเราเรียน ถึงตำแหน่งแล้วก็วิธีการเขียนไปแล้วทีนี้ ก็จะให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าที่ 74 แล้วก็หน้า 75 ก็ จากที่เราฟังนิทานไปนั่นแหละ ก็ไปทำในแบบฝึกหัด ฟังนิทานแล้วก็เอาไปทำในแบบฝึกหัดหน้า 74 แล้วก็หน้า 75 ด้วยกัน 2 หน้าด้วยกันนะ 74 กับ 75 โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ครูออนลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ